สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาวัดไทรที่จังหวัดสิงห์บุรีกัน วัดไทรเดิมทีชื่อว่าวัดทยาน มีความร่มรื่นมากด้วยความที่วัดติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยา เล่ากันว่าเคยมีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาพบวัดร้าง และบริเวณรอบโบสถ์มีต้นไทรเป็นจำนวนมาก เลยบอกให้ชาวบ้านเปลี่ยนจากชื่อวัดว่าวัดทยานเป็นวัดไทร ว่ากันว่าถูกสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เดิมองค์พระประธานเป็นปูนที่ห่อหุ้มด้วยทอง แต่ทหารพม่าเอาไฟมาหลอม ลอกทองออกไปหมด ทำให้เหลือเพียงปูนด้านใน ความพิเศษของวัดนี้คือ ตัวโบสถ์เหลือเพียงแต่กำแพงที่มีรากต้นไทรมายึด ส่วนหลังคาก็ได้ร่มเงาจากต้นไทร มีเรื่องเล่าว่าเคยมีคนจะบูรณะจะทำหลังคาโบสถ์ให้ แต่เมื่อจะลงมือทำก็เกิดฟ้าผ่าทำให้ไม่มีใครกลับมาสร้างหลังคาโบสถ์ อย่าลืมมากราบไหว้หรือมาเยี่ยมชมกันนะคะ เปิดให้ชมเวลา 8 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ ฝากกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ